มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรศรีนินเป็นตัวนำคู่กับเฟอร์รารี่ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สามที่ไปสี่ขณะนี้เฟอร์รารี่ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สองเพชรศรีนินที่สามถัดไปเป็นเพชรชัยวงศ์ ที่โค้งป้ายสามขณะนี้เฟอร์รารี่ยังเป็นตัวนำเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นม้ากัณฑภัทร รู้ไหมหนุ่มจริงใจที่โค้งป้ายสิบออกทางตรงขณะนี้ เฟอร์รารี่ยังเป็นตัวนำม้ากัณฑภัทรเป็นตัวที่สองเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ ม้ากัณฑภัทรเป็นตัวนำขณะนี้ม้ากัณฑภัทรเป็นตัวนำหนุ่มจริงใจเป็นตัวที่สองม้ากัณฑภัทรเป็นตัวนำหนุ่มจริงใจเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้าม้ากัณฑภัทรหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที เจ็ดจุดสี่ห้าวินาทีหนุ่มจริงใจหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที เจ็ดจุดเจ็ดหกวินาทีเพชรน้ำหนึ่งหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที แปดจุดหนึ่งศูนย์วินาที